สวัสดีครับพี่น้องครับมาแล้วครับลุงธัช Channel นะครับลุงธัช Channel มาเจอพี่น้องในงวดวันที่5มิถุนายนนะครับหลังจากห่างหายไป2วันนะครับ2งวดเนาะไม่ได้มาทำให้พี่น้องดู มัวไปทำต้นฉบับของรัฐบาลอยู่พี่น้องครับไม่มีเวลาจริงๆและสูตรเก่าที่ลุงธัชใช้อยู่ ก็ ผิด ผมเลยโละทิ้งไปหมดนะครับพี่น้อง และวันนี้ผมก็มานั่งเพิ่งมานั่งทำเสร็จเดี๋ยวนี้ก็อัปโหลดขึ้นให้ดูพี่น้องอาจจะเละตุ้มเป๊ะไปหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะนั่งทำเดี๋ยวนี้คิดคำนวณไปแล้วเอาขึ้นเลย เลยไม่มีเวลาพิมพ์นะ จะว่ามันจะมีเลอะหน่อยหนึ่งครับมาครับ มาเข้าเรื่องเลยครับ วันนี้ผมจะมาคำนวณงวดวันที่29นะครับหมื่นพันบน บวกหมื่นหน่วยล่าง หมื่นพันบนนะพี่น้องนะ หมื่นพันบนบวก หมื่นแล้วก็หน่วยล่างนะครับบวก0 1 1นะ7บวก9เป็น16บวก2เป็น18 18เป็น21ครับ11ได้1ได้2ได้3พี่น้องครับ สูตรที่2ต่อเลยครับบวกหมื่นพันล่าง บวกหมื่นพันล่าง หมื่นพันล่างได้3ได้3ก็จะได้ ถอยลง1นะครับเป็น2 3 4แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้วิ่งกัน2กับ3นะครับมาถูก2กับ3นี่นะครับ มาชนกัน2กับ3ครับสูตรนี้ ถ้า2กับ3ไม่มามันจะออก1 4นะครับ มาครับ วันที่30มันออกอะไรครับ9 6 4 2ตัวล่างออก2 6วิ่ง2กับ3ถูกนะครับ2กับ3มันชนกัน2กับ3ออก6 4ไม่มี6 4ไม่มี2 6สูตรนี้ถูก4ด้วยพี่น้องครับ คู่ชุดยังผิดอยู่นะครับถูกแต่เฉพาะตัววิ่ง2กับ3ตัดกันแล้ว มาต่อเลยครับ หมื่น พัน หน่วย5บวก9เป็น14บวก8เป็น22 22บวก6เป็น28ครับ8 9 0ครับ หมื่นพันล่างครับ หมื่น พันล่าง บวกกันเป็น14 4ก็ลด1ก็จะเหลือ3ก็จะได้4เพิ่ม1เป็น5 3 4 5พี่น้องครับ วันที่31ออกอะไรครับออก8 3 4ล่างออก6 6สูตรนี้ถูก8สูตรนี้ถูก3กับ4นะครับพี่น้องครับแต่คู่ชุดชนกันไม่ถูกนะเพราะ3 4มันอยู่หลักเดียวกันสูตรนี้ถูก2ตัว พี่น้องจำไว้นะครับถูก2งวดแล้วครับ2สูตรเนี้ย งวดที่ออก2 3วันนี้ออก3 4ก็ถูกอีกครับ คู่ชุดยังผมยังให้ผิดอยู่เนาะ มาครับงวดต่อไปเลยครับ หมื่น พัน หน่วยบนหน่วยล่าง8บวก3เป็น11บวก4เป็น15บวก6เป็น21ได้1ได้2ได้3ครับ หมื่นพันล่างหมื่นพันล่าง4บวก0ได้4 4ถอยลง1ก็จะเป็น3 4 5ได้3 4 5พี่น้องครับ ชนกันได้3ครับ เพราะฉะนั้นเราเลขชนเป็นตัววิ่งครับ มาดูครับงวดวันที่1มิถุนาออกอะไรครับ3ตัวบนออก3 2 3พี่น้องครับ3 2 3อันนี้3 2 3แล้วก็3 3อันนี้ถูก2 3ด้วยพี่น้องครับ2 3บน นี่นะครับ2 3ถูกบนถูกวิ่งแล้วก็ถูก3 3ด้วยพี่น้องครับ3 3ล่างอีก ออก2 3กับ3 3เนาะ ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยครับ ถูกตัววิ่งด้วยถูกไปหมดเลยวันนี้ มาครับลองมาดูงวดวันที่ทำงวดวันที่1เลยครับ6บวก3เป็น9 9บวก0ได้9 9บวก3เป็น2 2 3 4สูตรที่2ครับ หมื่นพันล่าง ได้7ครับ7ก็ถอยลง1เป็น6 7 8 6 7 8มาครับ วันที่2ออกเลยครับวันที่2 3ตัวบนออก2 2 2 3ตัวเลยครับล่างออก1 0โอ้โหพี่น้องครับผิดเลย ถูก2ตัวเดียวงวดนี้ของลุงธัช ผมต่อเลยครับ7บวก2ได้9 9บวก4ได้3ก็จะได้3 4 5หมื่นพันล่างหมื่นพันล่างได้11ได้1ถอยลง1ก็จะเป็น0 1 2 สูตร1ได้3 4 5สูตร1ได้0 1 2ออกอะไรครับออก500นะพี่น้อง งวดต่อมา500และ36สูตรนี้ถูก3สูตรนี้ถูก0คู่ชุดไม่มี5ไม่มี00มีแต่50นะพี่น้อง มันออก500ไม่ถูกนะ และ36ไม่มีครับ มี3ไม่มี ตัวนี้ถูก2ตัวอีกครับ คู่ชุดยังผิดอยู่นะ ต่อเลยพี่น้องครับ6บวก0ได้6ได้6 6บวก1ได้7 7บวก6ได้3ครับ3 4 5หมื่นพันบนได้3 3ก็จะได้2 3 4แบบนี้ก็ชน3กับ4พี่น้องครับ นี่นะ3 4นี่ก็3 4ชนกัน ก็คงจะได้วิ่ง3กับ4ครับ คู่ชุด มาครับออกอะไรครับ งวดวันที่4เมื่อวานออก278แล้วก็37นะพี่น้องครับ ถูกเฉพาะตัววิ่ง3กับ4นะพี่น้อง ถูกออก37คู่ชุดผิดครับมาครับวันนี้เป็นงวดสุดท้ายแล้วทีนี้พี่น้องครับ7บวก8เป็น15 15บวก4เป็น19 19บวก6เป็น2บวก7เป็น26ก็จะได้6 7 8นี่นะครับ หมื่นพันบนได้9 9ก็จะได้8 9 0ถ้าแบบนี้เราก็ต้องได้วิ่ง8พี่น้องครับมา8เนาะนี่นะครับ พอชนกัน8นะครับ มาครับผมจะลองจับชุดให้นะ6 7 8 9 0 6 7 8 9มาครับผมขอเขียนแป๊บหนึ่งนะครับ0 6 7 8 9เลขจะเยอะไปหน่อยหนึ่งนะพี่น้องนะ มันตัดกันไม่ได้เลยครับวิ่ง8เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้น้อยๆดูนะพี่น้องนะ ถ้า0ก็จะมี07 70 08 80ถ้า6 68 68 86 62 26หลัก7นะครับ7มี71 17 72 27หลัก8มี81 18 82 28หลัก9มี9 7 7 9 9 8 8 9พี่น้อง จะเยอะไปหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้า8นะครับวันนี้ผมวาง8 2 2 8 8 1 1 8แค่นี้นะครับ ฉุกลง6ไปหน่อยหนึ่งพี่น้องครับ เพราะผมเพิ่งนั่งทำเดี๋ยวนี้ก็เอาขึ้นเลยครับ ความเป็นระเบียบไม่มีเลยครับต้องขออภัยพี่น้องครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับได้แค่นี้พี่น้องครับ มีแค่นี้นะครับผมวางไว้4ตัวนะ ตัวนี้ก็วิ่ง8นะครับ วิ่ง8ตัวเดียวครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณมากๆนะพี่น้องครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ผมได้ดีตลอดมาขอบคุณจริงๆครับโชคดีจงเป็นของพี่น้องครับสวัสดีครับ